สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง BBkmm นะครับ วันนี้มีชุดทองเข้ามาใหม่ครับ พร้อมกับ skin ปืนครับ แล้วเราไปดูกันเลยครับ
Are we gonna play now? Ready for the show?
โอเคครับ ชุดโคตรสวยครับ เดี๋ยวเรามาดู รางวัลกันก่อนนะครับ นี่เลยครับชุด เปิดตัวมาโคตรสวยครับ ผมว่าผู้หญิงแบบต้องชอบแน่นอนครับ โอ้โห แล้วดูบนหัวดิครับ มีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอยู่ข้างหลังด้วยครับ นี่ครับ ผมว่าเท่เลยครับอันเนี้ย แล้วก็มีเครื่องร่อนครับ โอเคครับ แล้วก็หมวก 1 2 แล้วก็3ครับ อันนี้คืออัญมณีครับ แล้วก็มี ท้ายครับ โมลตอฟครับ สวยครับ สวยเลยครับ ที่ห้อยครับ แล้วก็ปืนครับ เดี๋ยวเราไปดูในห้องแลบกันหน่อยครับ นี่เลยครับปืน เวล1ครับ เวล2ครับ เอฟเฟกต์ครับ สวยครับ นี่ครับ รูปร่างขั้นสูง ผมชอบที่มันมีน้ำขยับอยู่ข้างในครับ เนี่ยครับ สวยครับ ประกาศการกำจัดนะครับ สวยเลยครับ เอฟเฟกต์ยิง นึกว่า M4 น้ำแข็งนะครับ รูปลักษณ์สูงสุดนะครับ นี่เลยครับ โอ้โห โคตรสวยนะครับ ใส่ของแต่งนิดนึงครับ แม็กครับ ท้าย นี่ครับ ท้ายก็ ผมว่าอันเดิมสวยกว่านิดนึงครับ แต่ก็โอเคครับ ผมว่าโอเคแล้วครับ ดิเมนชั่นตรวจสอบครับ มีเสียงด้วยนะครับทุกคน มีเสียงแบบฉีดด้วยนะครับ แล้วก็ loot box ครับ นี่ครับ สวยครับ มีแบบฟุ้งๆเหมือนน้ำหอมด้วยครับ โอเคครับ เรามาดูครับว่ามันแลกกันเท่าไหร่บ้าง หัว3ครับ แล้วก็เป็นชุด6นะครับ ปืน3นะครับ แล้วก็มีท่าด้วยครับ ท่า1หมวก2ร่ม3นะครับ ดูท่านิดนึงครับ นี่ครับถ้ามีเอฟเฟกต์ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวอยู่ข้างหลังด้วยครับ ผมว่าผมอยากเก็บนะครับ ในกล่องนี้คือที่ผมอยากได้นะครับ มีปืนนะครับ แล้วก็ เป็นท่าแล้วกันครับ เดี๋ยวเรามาลองกันหน่อยแล้วกันครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ ผมอยากจะกดสัก150กล่องก่อนนะครับ เรามาดูกันครับ ไปกันเลยครับทุกคน
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม UC ราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับ ขอแนะนำเพจเติม UC by แอดมิน X'Force นะครับ เพียงแค่ใช้ ID ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับผม
10กล่องแรกครับ นี่ครับเอฟเฟกต์ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ผมนึกว่ามันขึ้นมาให้เลือก ต่อไปครับ 20กล่องครับ เฮ้ย 20กล่องปืนออกครับทุกคน เฮ้ย โอ้ย ได้เครื่องประดับด้วยครับ โอ้โห คือแบบ ผม โอ้โห คือผมเกลือมามากอะครับทุกคน material ชิ้นหนึ่งครับ คือก่อนหน้านี้กล่องแต่ละกล่องก่อนเนี่ยแบบ โอ้โห โคตรเกลือครับทุกคน โอ้ โอเค อ่ะ ผมเอาแค่50กล่องพอครับทุกคน <laughs> ผมเอาแค่50กล่อง <laughs> เฮ้ย material โอ้โห เฮ้ย มาว่ะทุกคน material 2แล้วนะครับ กดอีก2รอบครับทุกคน กดเลยครับ โอ้โห นี่ถ้าได้หมวกหรือว่า เครื่องร่อนนี่คือแบบจบเลยครับทุกคน โอเคครับ กด 10 UC ก่อนครับ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ไว้สำหรับส่งของขวัญครับ โอเคเหมือนกัน รับก่อนครับ นี่ครับได้กรอบมาครับทุกคน 10 กล่องสุดท้ายครับทุกคน ผมว่าแบบ โอ้โห โคตรดีอะครับ กล่องเนี้ย โอเค โอเคครับ พอแล้วครับ 50 กล่องพอครับ และที่เหลือก็ 10 UC ไปครับทุกคน โอ้ อันที่ 80 มีเป็นมีดนะครับ ค่อยว่านะครับ ถือว่า โอเคแล้วครับ เรามาดูของกันหน่อยครับ ว่าเราได้อะไรบ้าง นี่ครับเครื่องประดับเป็นที่ห้อยครับโอ้ที่ห้อยได้เยอะมากครับทุกคน แล้วก็นี่เลยครับทุกคน โอ้โหผมได้ปืนนะครับ นี่ครับผมได้ปืนนะครับทุกคน ได้เร็วมากครับ แล้วก็มีหัวตอฟครับ นี่ครับสวยครับ แล้วก็หินมาหนึ่งก้อนครับเดี๋ยวไว้แลกท่า ผมแลกท่าเลยดีกว่า นี่ครับ ผมแลกท่าเลย โอเค อย่างอื่นน่าจะไม่ต้องการมั้ง ไม่แน่ครับถ้าได้อะไร มากกว่านี้ก็เดี๋ยวจัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูท่าหน่อยครับทุกคน นี่ครับ เฮ้ยตอนท่ามันใส่หน้ากากให้ด้วยทุกคน เฮ้ยโคตรเท่ครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกด ติดตามช่องผมด้วยนะครับจะครบ500คนแล้วครับตอนนี้มาครึ่งทางแล้วผมอยากได้สัก 1,000 คนนะครับผมจะได้มีรายได้ ใน YouTube บ้างนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน แล้วใครสุ่มได้อะไรกันบ้างครับ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับ ถ้าใครจะเติม UC ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่า search ในเพจก็ได้ครับ BBkmm นะครับ ก็จะเจอนะครับเพจเติม UC ถูกแล้วก็ปลอดภัย 100% นะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่เดี๋ยวผมมาจัดต่อนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Control my flow, and I know that I'll be great how putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the no's. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me, and you better find some.